ตอนนี้
ไม่ไหวจริง
ต่อเพลงจบ
ชิ้นทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ผมบอกว่าขอบคุณครับพี่
ห้าสิบชิ้นทุกคนห้าสิบเป้าหมาย ทุกคนห้าสิบเป้าหมาย
ผมเต้นให้ดูพี่ผมเต้นให้ดู
ยี่โลอ่ะ
อุ้ยขอบคุณอันนี้ครับผมครับ อุ้ยขอบคุณครับพี่
ของอุ้ย อุ้ย
อุ้ย
ทำไมไงเนี่ย
ขอบคุณครับ
ไม่รู้จักปะ
หนูไม่เชื่อทุกคน
ขอบคุณเข้ามา ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ช่องเนี้ยพี่ช่องที่ผมเม้นไปอ่ะ
พี่รักษาที่ตลาด
พี่พี่มาวิน พี่มาวินพี่มาช่วยผมด้วยได้ไหม
เริ่ม
พรุ่งนี้ผมมีแข่ง บี เค พี่ ช่วยผมหน่อยนะครับพี่พี่
รอบแล้วรอบที่หนึ่งแล้วอ่ะ
พรุ่งนี้ผมมีแข่ง บีเค
ถ้าเข้ามาแล้วฝากเข้าจอหน่อย
ถ้าผมชนะเดี๋ยวผมจะเต้นแบบว่า
พีท เดี๋ยวแบ่งกัน
ตึงๆเลยพี่
ทำงี้ทำงี้ทำงี้คนดูบอกทำงี้แหละทำงี้แหละ
ได้เพื่อนเนี่ย
เออ
เนี่ยช่องที่ผมเม้นไปอ่ะพี่มาวินพี่เห็นไหมเห็นเม้นผมไหมพี่ ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะครับ
เข้ามาแล้วฝากเข้าจอนะครับผมชวนไฮไลท์กันพี่ไฮไลท์ผมหน่อยพี่พี่
พี่ผมอยากได้ของขวัญก่อนวันเกิดผมอะวันวันผมอยากได้ก่อนวันผมอยากได้วันพฤหัสอะพี่ วันเกิดผมอะ
ผมรู้
ติดตามนะครับพี่มาวีมัน
เข้ามาแล้วฝากเข้าจอฝากแชร์แล้วนะ
ขอบคุณครับพี่มาวิน พี่พรุ่งนี้พี่มาช่วยผมด้วยนะครับ
ดูบูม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 เต็มจอเลย
เอ้ยวันนี้วันนี้วันนี้ตอนเย็นพี่
กี่โมงเขาเด้อ
ประมาณสี่โมงสี่โมงครึ่งพี่ว่างไหม
ผมจะ
สี่โมงครึ่งเหรอพี่
หน้าอกผมว่าไงมีมีหน้าอกล้ามั้งอ่ะผมบอกเลยล้าจริง
สี่โมงครึ่งพี่สุริยากัด พี่
อ๋อพี่แนนตี้
นัตตี้ไหน
คนที่มาส่งให้กัสอ่ะ
นัตตี้
ใช่ ที่ชื่อเก่าเขาชื่อเลยเนี่ย
ดีเลยนะ
เอออะไรรักอะไรรักอะไรสักอย่างอ่ะ
ไม่รู้ละใครจะส่ง
ผมจำได้แล้วพี่ว่างพี่มาช่วยผม
เปิดเพลง
พี่พลอย
ครับผมนะพี่
ขอบคุณพี่มากๆผมจัดเลย
ไป โมเดลโมเดลช่วยหน่อย
อุ้ยอุ้ยขอบคุณมากเลยนะครับผมปาวางครับ อุ้ยปาวางเอาเลย
ที่สามหมดเราจะอะไรไปตามกัน
ข้าเลย
ทุกคนช่วยผมด้วยนะ
ขอบคุณพี่
มีใครจะช่วยไหม
เหลืออีก
นักเลยพี่นัก
สามรอบ
ช่วยไหม
เลยนักเลย ผมเต้นให้ดูพี่ ดีพี่
ผมจะตาย
ครับ พี่ว่าไงครับ
ทุกคนมันมันมันเยอะไปผมไม่อยากขายทุกคน
ว่า
ไม่ไม่เอาหรอกแล้วแต่เขาแล้วแต่
ผมเต้นให้ดูพี่
เหลืออีกกี่รอบแล้ว
แดนเลย
สองไหม
สองสองสองรอบที่สองแล้วรอบนี้รอบที่สาม
พี่มาวินถ้าพี่พี่ว่างพี่มาช่วยผมด้วยนะพี่
ตามมาอย่างนี้
ผมอยากให้พี่มาผมแชร์ไลน์ไปหาพี่ทุกวันเลยตอนที่ผมไลฟ์ได้
อันนี้รอบที่
แต่พี่ยังไม่ได้แบบว่า
รอบที่สี่พี่รอบที่สี่เนี่ยรอบที่สี่
รับผมอะ เลยยังไม่ได้ติดตามกลับผมอะ
พี่โฟ พี่โฟมดพี่โมดชวนมาเลยพี่โฟมด พี่โมดชวนมาไปปิดประตูพี่ชวนหน่อยพี่
ผมเลย มันเลยไม่ขึ้นชื่อพี่
เหนื่อยมากเลยเพลงเนี้ย
ปิดประตูชวนมาเลยนะพี่
รอบพี่รอบเดียว
ผมกินมาม่าแล้วเนี่ย
ปุ๊บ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 เลย เนี่ยดูพี่กัดปากแล้วดูทุกคนดูพี่ทุกคนดูพี่
รอเดี๋ยว
พี่ไม่นั่งกัดปากแล้วทุกคน
ไม่เป็นไรเพื่อนเรา
ครบ
ผมตกลงไว้ผมแบบว่า
ไลฟ์คนเดียวน่าจะปั่น
ความรักฝากเขาจอนะ
ไลฟ์เร็วไลฟ์เร็วอันนี้
เออ ตาท้ายเราขอดู
เราไปเต้นห้องพี่มาวินดีกว่า
แล้วเหลือสามรอบเลย เพลงนี้มันนานอ่ะ
รอบพี่
มามารับฝากเขาจอนะผม อืม
อืม ให้เราดังได้ไหมเนี่ย
ได้น้อย
มาแข่งครับผม
โอ๊ยโคตรเหนื่อยอ่ะ
เพราะมันเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อย
ฮะ
มีคนถามว่าหนักไหม
เดี๋ยวผมช่วยถือไหมพี่
ๆสาม
เต้นดีจัด
อันนี้รอบที่สาม
บึ้ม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 อ่ะบึ้ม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 เลย
นี่นี่จะออกแล้วจะออกแล้ว
เพื่อเอาบึ้มหยัดผมบอกเลยโคตรบึ้ม
เข้ามาได้ทันเวลา
ขอบคุณทุกการติดตามครับผม
อ่าพี่พงษ์พี่พงษ์อาหวังอีกคนนึงนะพี่พงษ์
ครับเข้ามาฝากกดติดตามนะครับผม
อันนี้ใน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 ไลฟ์นี้มีแต่คนอาหวังนะ
เขาบอกว่ารอบสุดท้ายขอแรงๆได้ไหมครับ
บอกแล้วคน มีแต่คนอาหวัง
รอบท้ายขอแรงๆพี่ผมจะไปแล้วอ่ะผมสารถให้
ไปเยอะ
ขอบคุณน้องกุลาวครับผมครับ
อุ้ยลิ้นเป็นไรอ่ะ ลิ้นมาไงวะ
ไม่เกี่ยวเรื่องนี้เรื่องนี้พี่ไม่เกี่ยว น้อง
จบ
น้องสาวพี่เรื่องนี้พี่ไม่เกี่ยวพี่จะบอก
เราประเทศ
ไปแล้วไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
เรื่องนี้พี่ไม่เกี่ยว พริก
อ่ากับ
บาย
บางดิเพื่อน
ปาดจอมนี้เอาลิ้นปาดจอมทิ้ง
บางตาเต้น
มา
เฮ้ยอย่าเพิ่งแกล้งผมนะเนี่ย